สังเกตดูง่ายๆนะคะ เราจะมาให้ทุกคนดู เพื่อที่จะ เอาไปไหนล่ะ ขึ้นมาตัวนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ เรามาแบบ วิเคราะห์ให้ดูเลยนะคะ งวดวันงวดที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกรา มีเก้า งวดต่อมามีทั้งเจ็ดทั้งเก้าทั้งเจ็ด งวดต่อมามีเก้าอีกแล้ว งวดต่อมามีเจ็ดอีกแล้ว งวดต่อมามีเก้าอีกแล้วงวดต่อมามีเจ็ดอีกแล้วงวดต่อมามีเจ็ดอีก แล้วงวดต่อมาก็มีเจ็ดอีกแล้วงวดต่อมาก็มีเจ็ดมีเก้าอีก งวดถัดมาก็มีเก้ามีเจ็ดอีกงวดต่อไปก็มีเจ็ดอีก งวดต่อไปก็มีเจ็ดอีกงวดต่อไปก็มีเอเนี่ยเจ็ดกับเก้า งวดต่อไปก็เจ็ดอีกเจ็ดอีก และงวดนี้ก็มาเก้าอีก สรุปให้ดูง่ายๆเลยคือ ปีนี้นะคะหวยออกแล้วทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่งวด สิบสี่งวด อืมสิบสี่งวด หวยออกมาแล้วสิบสี่งวดสิบสี่งวดนี้ไม่มีงวดไหนสักงวดเลย ที่ ไม่มีเจ็ดหรือเก้า ไม่มีสักงวดเลยที่ไม่มีเจ็ดหรือเก้า ถ้าเจ็ดไม่มาเก้าก็จะมาถ้าเก้าไม่มาเจ็ดก็จะมาบางทีมาคู่เลยเจ็ดกับเก้าหรือบางทีมาเจ็ดสองตัวเลย นี่คือเป็นจุดที่แบบสังเกตได้ง่ายมากๆเลยแม่เจ็ด กับเก้า เพราะฉะนั้นงวดหน้าทุกคน เฝ้าระวังเลย ไม่เจ็ดก็เก้าต้องมาให้เห็น งวดหน้า หนึ่งคิดว่านะ ก็ดูดิสถิติย้อนหลังอะ ไม่มีหลุดเจ็ดกับเก้าสักงวดเลยไปดูย้อนหลังเลยค่ะไปทำย้อนหลังดูเลยของปีนี้ปีนี้ไม่รู้ว่าเป็นปีอะไรไม่รู้มีแต่เจ็ดกับเก้า รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งนับว่าตัวเองหลุดนะคะเพราะเลขปิงปองเนี่ยไม่ใช่เลขรัฐบาลนะคะเลขปิงปองเป็นเลขของเอ่อตำลาว หนึ่งจะไม่นับว่ามันเข้า นะคะ ก็คือหลุดหลุดก็คือหลุด เข้าแค่ลูดนะคะ เข้าแค่ตัวชอบ ชอบธรรมดาด้วยไม่ใช่ชอบมาก เพราะฉะนั้นงวดหน้าทุกคนเฝ้าระวังเจ็ดและเก้า อันนี้เป็นตัวที่ใส่เอาไว้ในใจเลยก็คือเจ็ดกับเก้า หากชอบตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็จับมาใส่กันได้เลย แต่หนึ่งเป็นคนที่อันนี้ขอพูดก่อนนะในมุมของหนึ่งนะหนึ่งให้หนึ่งให้แนวทางหนึ่งจะไม่ชอบการหว่านเลขนะ ไม่ชอบการหว่านเลขคืออะไร เดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางของหนึ่งนะรอก่อนนะใครรอได้รอรอไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ การหว่านเลขคืออะไรสมมุติว่าหนึ่งให้เลขไปหนึ่ง สองและสาม หนึ่งจะไม่มานั่งกลับเลข คือจะไม่มานั่งแปลเลขว่าหนึ่งจะต้องเท่ากับเจ็ด สองจะต้องเท่ากับห้า สามจะต้องเท่ากับแปดเพราะถ้าเกิดว่ามันแปลแบบนี้เท่ากับว่าคุณจะต้องเล่นเล่นทั้งหมดคุณต้องเล่นทั้งหมดหกตัว ทั้งที่ตัวเลขแม่งมันมีศูนย์ถึงเก้า ตัวเลขมีสิบตัวคุณให้ไปแล้วหก ไม่เข้าก็หมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งจะไม่มีการแปลตัวเลข เดี๋ยวสิค่ะ จะไม่มีการแปลตัวเลขทุกคนค่ะรอไม่ได้กดออกก่อนเลย คือคือคืองวดหน้าเนี่ยลองลองเฝ้าระวังดูเลยนะคะว่า มันจะมีไหมเพราะว่าเนี่ยตลอดสถิติเนี่ยที่ดูมาทั้งปีเลยเนี่ยทั้งปีเลยเนี่ย ไม่มีขาดไม่มีงวดไหนที่ขาดเจ็ดกับเก้าเลย ไม่มีเลย มีเจ็ดกับเก้าทุกงวด ก่อนญาตถอดแว่นนิดนึงเพราะว่า ใส่ลายหนูวิ่นหัวไหม เดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางที่หนึ่งชอบ ตัวเลขที่หนึ่งชอบ อาจจะแบบ อาจจะขัดใจทุกคนนิดนึงนะคะเพราะว่า ตัวเลขที่ชอบเนี่ย มันก็บ่งามปานใดดอกพี่น้อง ไม่สวยค่ะไม่สวยขนาดนั้นหรอก เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ารอได้นะรอหนูแป๊บหนึ่ง แล้วให้เขาให้เขาค่อยๆกดออกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้แนวทางแล้วนะ รอแป๊บเดียวนะ คนน้อยๆยิ่งลี เราชอบเราชอบคนน้อยๆ คนหลายแหงไม่ดีหรอก รอหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้องทาหนูแป๊บเดียว ทุกคนรอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ เราได้รอนะ เราไม่ได้กดออกกันได้นะ หนึ่งไม่ว่ากันนะคะ รอหนูแป๊บหนึ่งนะ หนูว่าเขียนตัวเลขเอาไว้แล้ว เดี๋ยวหนึ่งจะพีคให้ทุกคนแคปหน้าจอ แต่ขอถ่ายลงกลุ่มก่อน แป๊บเดียวนะคะ ขอถ่ายลงกลุ่มก่อนแป๊บหนึ่ง คนเหลือสักสองหมื่นคนก็ได้นะ หนูก็โอเคนะ ระวังไว้เลย เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้า ก็ลองทำสถิติย้อนหลังดูแม่ ไปกดดูเลยเนี่ย ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยย้อนหลังน่ะ ทั้งปีอ่ะ สองตัวนี้ไม่หายไปไหนเลย ไม่หายไปไหนเลย เนาะ คือชอบตัวไหนเอามาจับใส่กันเลยแม่ ชอบตัวไหนเอามาจับใส่เลย สไลเดอร์ได้ก็สไลเดอร์ ขอมาอีกรอบได้ไหมเพื่อความมั่นใจ แบบจังเลยอะค่ะ หนูอยากได้เลขท้ายสองตัวบ้างอะปู่ ก็ได้อยู่แต่ว่ามัน ทุกคน แคปหน้าจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ